ความสูญเสียที่เกิดขึ้นในฉนวนกาซานะคะยังคงสร้างบาดแผลให้กับผู้คนที่นี่อยู่โรงเรียนแห่งหนึ่งในค่ายผู้ลี้ภัยของฉนวนกาซาค่ะเขาเปิดชั้นเรียนเป็นการร้องเพลงหวังว่าจะใช้ดนตรีนำมาซึ่งความหวังแล้วก็บรรเทาบาดแผลทางจิตใจจากสงครามโดยเฉพาะจิตใจของเด็กๆด้วยนะคะไปติดตามรายละเอียดจากรายงานค่ะ
ภายในเต็นท์ที่ใช้เป็นโรงเรียนกลางค่ายผู้ลี้ภัยนูเซรัตทางตอนกลางของฉนวนกาซาเด็กๆที่ต้องกลายเป็นผู้พลัดถิ่นได้รับการปลอบประโลมด้วยบทเพลงในชั้นเรียนร้องเพลงที่จัดขึ้นโดยอาสาสมัครซึ่งเคยเป็นอดีตนักศึกษาของวิทยาลัยดนตรีแห่งชาติเอ็ดเวิร์ดซาอิดในดินแดนปาเลสไตน์ที่ถูกปิดล้อม ซาเลจาบครูสอนดนตรีอาสาสมัครซึ่งเคยเป็นนักเรียนดนตรีของสถาบันดังกล่าวโชว์การเล่นเครื่องดนตรีท้องถิ่นและสอนเด็กๆให้ร้องเพลงโดยปรารถนาที่จะให้ท่วงทำนองของเสียงเพลงช่วยขับกล่อมและยกระดับจิตใจแทนเสียงกระสุนปืนที่หลอกหลอนเด็กๆเหล่านี้มาเป็นเวลานานกว่า1ปีนับตั้งแต่สงครามเปิดฉากขึ้นเมื่อวันที่ 7 ตุลาคม ปี 2023 ที่ผ่านมา อาสาสมัครรายนี้เปิดเผยว่าเด็กๆในฉนวนกาซาต้องใช้ชีวิตท่ามกลางเสียงกระสุนปืนเสียงร้องไห้มานานนับปีแล้วแต่ทีมอาสาสมัครตัดสินใจเปลี่ยนเสียงที่เด็กๆฟังมาตลอดทั้งปีด้วยเสียงอันไพเราะอื่นๆแทน
كنت طالب في معهد إدوارد سعيد لغة الموسيقى، لكن بسبب الحرب ما قدرتش إني أكمل تعليمي في الموسيقى، وقررت إني أطلع على مركز الإيواء وأعلم الأطفال الموسيقى والكورال. أطفال غزة إلنا سنة كاملة وإحنا نسمع أصوات قصف وأصوات بشعة، أصوات بكاء، أصوات الشهداء. قررنا إنه إحنا نطلع ونغير الأصوات هذه اللي بيسمعوها لهم سنة كاملة، بدل أصوات القصف اللي بيسمعوها نحط أصوات ثانية.
ด้านมาลักอาบูชาเรบเด็กหญิงชาวปาเลสไตน์ที่ต้องกลายเป็นผู้พลัดถิ่นเป็นหนึ่งในเด็กที่ได้พบกับช่วงเวลาแห่งความสุขขณะเข้าร่วมชั้นเรียนเหล่านี้เนื่องจากเธอปรารถนาที่จะเล่นดนตรีเมื่อโตขึ้น เด็กหญิงรายนี้เปิดเผยว่าร่วมชั้นเรียนนี้เพื่อสร้างความบันเทิงให้ตัวเองและต้องการหลีกหนีบรรยากาศของสงครามและบรรยากาศอันมืดมนที่ใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางการทิ้งระเบิดและการทำลายล้าง อาบูชาเรบที่ไม่ได้ไปโรงเรียนมานานกว่า1ปีหวังว่าสงครามที่ดำเนินอยู่จะยุติลงเนื่องจากตั้งแต่ลืมตาขึ้นมาดูโลกชีวิตของเธอในฉนวนกาซาเต็มไปด้วยสงครามและการทำลายล้างและไม่เคยมีวันที่มีความสุขเลย อย่างไรก็ตามแม้จะเผชิญการทำลายล้างไม่เว้นวันแต่อาบูชาเรบก็ยังมีความหวังว่าสักวันหนึ่งสงครามในฉนวนกาซาจะสิ้นสุดลงและชีวิตของผู้คนในดินแดนปาเลสไตน์ที่ถูกปิดล้อมจะกลับมาเป็นปกติอีกครั้ง